เทพไท่ซ่างเหล่าจิน หรือเหลาจื่อแห่งลัทธิเต๋า รัชสมัยพระเจ้าอู่ติง ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปีก่อนคริสตศักราช แห่งราชวงศ์ซาง วันที่ สิบห้า เดือนสอง ปีเกิงเฉิน ยามเหมา ณ แคว้นฉู่ เมืองขู่ หมู่บ้านไร่ มีสตรีนางหนึ่งให้กำเนิดทารกเพศชาย ออกมาทางรักแร้ข้างซ้าย ทารกคนนี้มีเส้นผมสีขาว ใบหน้าสีเหลือง หน้าผากเต็มไปด้วยรอยย่น ขมับนูนสูง ใบหูยาว ดวงตาสี่เหลี่ยม ที่ประหลาดที่สุดคือทารกเพิ่งคลอดก็มีหนวดเคราเต็มใบหน้าและแก้มไปหมด ด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงเรียกเขาว่า เหลาจื่อผู้เฒ่า เขาคือหลี่ตัน ผู้มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ กล่าวกันว่า เหลาจื่อจุติลงมาเกิดในจักรวาลนี้หลายครั้งแล้ว ย้อนหลังไปไกลถึงต้นยุคสามกษัตริย์ เขาก็จุติลงมาเป็นว่านฝ่าเทียนซือ กลางยุคสามกษัตริย์ เหลาจื่อจุติลงมาในสมัยของผานกู ฝูซี หนีวา เซินหนง เซียนหยวนเป็นต้น แต่ละครั้งตนจุติลงมาในภาคกายต่างๆ และในครั้งนี้ก็แบ่งภาคจุติมายังครรภ์ของเสียนเมี่ยวหวังหนี นางตั้งครรภ์นานถึง แปดสิบเอ็ด ปีจึงคลอดทารกออกมา สมัยพระเจ้าโจจิ้งหวัง ห้าร้อยสิบเก้า ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราช ปีที่ สิบเจ็ด ขงจื่อในวัยหนุ่มเคยถามเหลาจื่อถึงวิถีแห่งเต๋า เหลาจื่อผู้เป็นเจ้าของเรือนผมสีเงินยวง ได้เตือนให้เขาเก็บงำประกายความเก่งกาจ เข้าใจหลักผู้เปี่ยมปัญญาแซงโง่เขลา ภายหลังขงจื่อสรรเสริญว่า วิหก ข้ารู้ว่ามันบินได้ มัจฉา ข้ารู้ว่ามันว่ายน้ำได้ สัตว์ร้าย ข้ารู้ว่ามันเดินได้ ส่วนมังกรนั้นเล่า ปรากฏกายอยู่เหนือเมฆวายุ ยากแท้หยั่งถึงยิ่งนัก เหลาจื่อมิใช่มังกรหรอกหรือ หนังสือภาพขงจื่อเวิ่นลี่ถู ที่แพร่หลายในหมู่ชาวบ้านก็มีภาพวาดพบปะอันน่าประทับใจของขงจื่อแห่งลัทธิหลูกับเหลาจื่อแห่งลัทธิเต๋าปรากฏอยู่ด้วย ในรัชกาลพระเจ้าฮั่นเหวินตี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราช เหลาจื่อจุติมาในภาคของกวางเฉินจื่อ พระเจ้าฮั่นเหวินตี้ทรงส่งคนไปตามตัวเขามาหารือ กวางเฉินจื่อทูลว่า คุณธรรมแห่งเต๋าสูงส่งที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด ไหนเลยจะให้มนุษย์ผู้หนึ่งบัญชาได้ พระเจ้าฮั่นเหวินตี้จึงได้แต่เสด็จไปพบกวางเฉิงจื่อด้วยพระองค์เอง เมื่อทรงพบกับกวางเฉิงจือจึงได้ตรัสถามว่า เราเป็นถึงเจ้าแผ่นดิน เจ้าเป็นเพียงไพร่ฟ้า ไฉนไม่เคารพกฎมนเทียนบานว่าด้วยราชันกับข้าแผ่นดิน เจ้าทำตัวยิ่งใหญ่สูงส่ง เราสามารถสั่งให้เจ้ายากจนหรือร่ำรวยได้ในบัดดล กวางเฉิงจือทะยานกายขึ้น คานหนึ่งไปหยุดยืนอยู่ในหมู่เมฆสีขาวบนฟ้าคาม ลอยนิ่งไม่เคลื่อนไหวกลางเวหา แล้วทูลว่า ตัวหม่อมฉัน เบื้องบนมิสัมผัสสวรรค์ เบื้องล่างมิสัมผัสปฐพี จะนับเป็นราษฎรของพระองค์ได้อย่างไร พระเจ้าฮั่นเหวินตี้ทอดพระเนตรเห็นเช่นนั้นจึงได้สติ ยอมรับว่าบุคคลผู้นี้หาใช่มนุษย์ธรรมดาสามัญ ทรงรีบลงมาจากราชรถคารวะต่อเศียรผู้นี้ ปัจจุบัน รูปวาดหรือรูปประติมากรรมของเหลาจือ มีให้เห็นตามอารามพุทธทั่วทุกหนแห่ง แต่หลังจากเป็นที่กราบไหว้สักการะมาเนิ่นนาน เหลาจือก็ได้กลายเป็นไท่ซ่างเหล่าจินไป เดิมที เหลาจือเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆ นามว่าหลี่เอ๋อ เป็นนักคิดนักปรัชญาผู้โดดเด่น ชื่อที่เรียกขานว่าไท่ซ่างเหล่าจิน เริ่มมีในสมัยเว่ยเหนือ คริสต์ศักราช สามพันแปดสิบหก ถึง ห้าร้อยสามสิบสี่ แต่ยังไม่เป็นที่แพร่หลาย จนกระทั่งสมัยพระเจ้าถังเกาจู คริสต์ศักราช หกร้อยสิบแปด ถึง หกร้อยยี่สิบหก เนื่องจากทรงร่วมแซ่กับเหลาจือ จึงดำริให้เริ่มมีการกราบไหว้บูชาเหลาจือ ส่งผลให้จักรพรรดิราชวงศ์ถังทุกพระองค์ ในภายหลังทรงพร้อมใจกันสักการะเหลาจืออย่างต่อเนื่อง ถึงกระทั่งสร้างศาลบูชาทั่วประเทศแว่นแคว้นจบจนปัจจุบัน